ครับผมสวัสดีครับผมช่างชิดตัวน้อยชิตเทอร์โบขอนแก่นครับ วันนี้ก็ มาถ่ายให้ดู ทำเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งครับอุปกรณ์ชุดเทอร์โบ เป็นลูกค้าเก่าครับเมื่อประมาณ ไม่ต่ำกว่า5ปีแน่นอนครับชุดที่ไม่มี wastegate เพราะว่าหลังจากนั้นเริ่มในปีเดียวกันผมเริ่มพัฒนามาใส่ wastegate แล้วครับ wastegate แต่งครับ wastegate ของผมจะเป็น wastegate ใหม่นะครับ มาตัดคนที่ติดตามจะรู้ว่าผมตัดออกแล้วก็ เปลี่ยนสปริงครับ ดูถ้าไม่ดูถ้าไม่รู้ขั้นตอนการทำดูไม่ออกแน่นอนว่าผมตัดครับ ผมจะตัดท่อนหลังแล้วก็เชื่อมเปลี่ยน ตัดออกเปลี่ยนสปริงแล้วก็ เชื่อมเก็บเจียขัด ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นรอยครับ ผ่าออกถึงจะรู้ว่ามีรอยตัดครับเราเก็บให้ คนที่ติดตามจะรู้ว่าผมตัดเปลี่ยนยังไงฮะในยุคนั้น5ปีหลังจาก5ปีไปอ่ะ5 6 7ปีก่อน ผมจะเอาโบคือมีพี่คนหนึ่งเขาส่งโบให้ เป็นโบใหม่ตำหนิซึ่งปัจจุบันนะมันไม่มีแล้ว ในยุคนั้นโบใหม่ตำหนิ ผมมาขายในราคาชุด 18,000 ถ้าออกติดตั้งด้วยก็ 20,000 18,000 20,000 แต่ในยุคนั้นผมไม่ได้ใส่ wastegate นะครับเพราะว่า เฉพาะราคาชุดมันก็มาแรงแล้วเฉพาะราคาเทอร์โบมันก็มาแรงแล้ว ไหนจะมารวมชุดที่เราสร้างขึ้นมาเองอีก ซึ่งผมไม่สามารถเอาอุปกรณ์พวกนี้ใส่ให้ได้ไม่งั้นก็ไม่เหลือครับถ้าจะให้ใส่ให้ ไม่เหลือครับ และอีกอย่างในยุคนั้นเป็นยุคแรกๆที่เราทำยังไม่ได้มีการปรับปรุงเป็นกระป๋อง wastegate ซึ่งหลังมาก็มาเจอปัญหาว่ามันอืดมันอั้นในรอบสูง ไอเสียมันร้อน เครื่องร้อนแล้วก็มันอืดมันอั้นในรอบสูงผมก็ได้มาทำการ ติดตั้งสปริง ติดตั้ง wastegate แล้วก็แปลงสปริงให้มันอ่อน ให้ boost มันอ่อนลงมา boost จะอยู่ประมาณถ้าตัวล่าสุดตัวปัจจุบันเนี่ย จะอยู่ประมาณ8ปอนด์บวกลบนิดหน่อยครับแต่ว่าตั้งได้เพราะมีขาตั้งได้ ต้องเท้าความก่อน ก่อนหน้านั้นอ่ะเราไม่สามารถ ทำในราคาเดียวกันแล้วใส่ในชุดให้ได้เพราะว่า เฉพาะโบมันก็มาแพงแล้ว โบใหม่ โบแปรผันไปเบิกศูนย์ได้เลยถ้าไม่เชื่อว่าแพงไม่แพงเฉพาะโบลูกเดียวก็แพงกว่าราคาชุดของเรา นะซื้อชุดได้เป็น2ชุดแล้วเฉพาะโบลูกเดียว นะ ซึ่งจะให้ผมทำไปให้ในยุคนั้นมันก็ไม่ไหวครับ ถึงปัจจุบันลูกค้าคนที่ได้ไปก็จะเป็นโบ มือสองนะครับเป็นโบเชียงกงแต่ผมคัดสภาพแล้วประกันให้1ปีครับ ผมคัดสภาพให้ทุกตัวเพราะว่าถ้าเข้าเนื้อ มันก็ ถ้ามันเสียก็เข้าเนื้อผม ซึ่งแน่นอนมันมีเสียอยู่แล้วมันไม่ได้ดีทุกตัวแน่นอนครับ แต่ว่าผมประกันให้ลูกค้า1 ปี ซึ่งยังไงมันก็เสียอยู่แล้วครับ ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันไม่เสียขนาดโบแท้โรงงานติดมากับรถมันยังพังเลย ของจะเทปแค่ไหนดีแค่ไหนมันก็เสียครับ บอกว่าโบไม่พังโบใช้นานเป็นไปไม่ได้ครับมีอายุการใช้งานของมันครับ ขนาดโบติดรถพวก M6040 พวกเนี้ย คนที่ใช้จริงจะรู้เลยว่าโบพังจริงไหม ครับ คนที่ใช้ในรอบใช้รอบจริงๆอ่ะจะรู้เลย เขามีจุดด้อยของเขายังไงจุดเสียยังไงครับโบหนึ่งลูกจะให้มันดีได้ทุกย่านเป็นไปไม่ได้ครับอย่าหลอกตัวเองอย่าให้คนหลอกครับ อันนี้ก็เป็น มูเล่แต่งครับ มูเล่แต่งของทางร้านเรา ฮะ มูเล่แต่งเป็นมูเล่แท้นะครับ มาพอกเชื่อมพอกจะมีตะเข็บเชื่อมอยู่ถ้าสังเกตดีๆมีรอย เห็นไหมย้อนเนี่ยมีรอยนิดๆเป็นรอยทองเหลืองครับ ผมใช้ทองเหลืองเชื่อมขยายขึ้นไปครับ ขยายเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้าน ขยายได้เท่าที่ เนื้อที่มันพื้นที่มันให้ครับ อันนี้จบแน่นอน ไปช่วยรถเดิมก็ช่วยได้ครับ แต่ตอนนี้ผมกำลัง แพ็คเป็นชุดจะส่งลูกค้าอันนี้ลูกค้าเก่ามีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ใช่ว่าส่งให้ฟรี ของฟรีไม่มีในโลกครับ ไว้เกรดใหม่ทำขาให้เรียบร้อยในงานที่เป็นงานของทางร้านเองอ่ะ ผมสามารถทำขาให้ได้แต่ถ้าลูกค้ามาจากค่ายอื่นให้ผมทำขาให้ผมทำให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าตำแหน่งของคุณไม่รู้มันอยู่ยังไงมันเป็นยังไง ฮะ แต่ของที่ออกจากร้านผมอ่ะตำแหน่งมันชัวร์อยู่แล้วตำแหน่ง มันผมมีตำแหน่งของชุดโบที่ทางร้านผมทำออกไปอยู่แล้วผมจึงสามารถทำเป็นชุดให้ลูกค้าได้ ทำเป็นขาให้ลูกค้าได้แต่ถ้าเจ้าอื่น เอาโบเจ้าอื่นมาแล้วก็มาสั่งไว้เกตกับเราผมไม่สามารถทำเป็นขาสำเร็จให้ได้ครับลูกค้าต้องไปสร้างขาเองผมจะให้ไปแค่กระป๋อง กระป๋องตัดนะครับกระป๋องใหม่ตัดเปลี่ยนสปริงครับผม นี่ผมจะกลึงเป็นท่อ เพื่อใส่ กลึง เป็นท่อรถเพื่อเอาไปใส่ ท่อแวคคัมนี่ครับ ท่อแวคเกต ตัวนี้ก็ใส่แทน ยางอุดเดิมโรงงานตัวที่เป็นท่ออุดตรงท่อดีได้เลยแล้วตรงนี้นะไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องถอดโบออกมาเจาะฝาเพื่อตาบเกลียวใส่หางปลาตัวนี้สวมเข้าได้เลยทำไปให้เสร็จสับเรียบร้อยครับ ผมกลึงเป็นหางปลานะครับ ให้ดู ถอดออกไหมแน่น โอ้โห แน่นครับไม่ออกหรอกเพราะว่ามันแน่น ดู นี่ เอ้ยโอ้ออกจริงๆผมกึ่งเป็นหางปลามีบ่าให้ กล้องโฟกัสไม่ได้ครับ กึ่งเป็นหางปลาแล้ว กึ่งมีบ่าให้นะฮะ ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับ 0863629760 ชิดเทอร์โบขอนแก่นวงเล็บเลยครับชิดเทอร์โบขอนแก่น <laughs>